น้องบ่ควรถือ
จ้างจักบาทนี่ลอง
ให้ฟังเบิร์ดอ่ะ
มือลองมัน เนี่ยเนี่ยไก่งามเนี่ย
ใกล้ๆเดี๋ยวมัน
ไก่งามเนี่ยเนี่ยไก่ให้งามเนี่ย ไอ้พวกในมอนิเตอร์มันจังฉี่แม่อิง
โอเค
บอกดีๆเด้อพี่น้องไฟร้ายเด้อ
บอกเลยดิ
ครับอันใดที่ผิดพลาดไปนี่คือคนขอโทษขออภัยเออผมว่าไอ้
ขายเสือขายเสือให้แล้วนะ
เออมีนะมีเสื้อ
เสือสี่ร้อยอุ้ยอุ้ยพันหนึ่งพอดี
ไอ้เอาเสือมาก่อนตัวเนาะ ปกติขายที่ร้อยป่ะ
ปกติขายสี่ร้อยจะขาย อ๋อจำได้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
สตาร์ทไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
ต้องผมให้ไปเพื่อนนี่ผมดังบ่มาเลย
ดัง
นี่ไง
ไป เฮ้ยให้เบิ้งได้หลายคนไหนให้เบิ้งได้หลายคนไหน
นับหน่อยนับหน่อย
ไหนเนี่ย
โอ้นานไปไหน โอ้ยเนี่ยอะไรคอนเทนต์อะไรคอนเทนต์ ไอ้ขออีกตัวนึงให้แม่ไอ้นะ
แม่ใส่เบอร์อะไรแม่ใส่เบอร์อะไรเอาอีกอยู่บอก
นำออกมามันจะเป็นตัวเลข มันจะเป็นตัวเลขมันที่ยากอีกแน่นอน
เอามาอีก สงสัย
อันนี้ไปแล้วลูก
มืออื่นเอามาให้ละอีกเด้อเลย
เลิก
บ่ไปหรอก ไอ้เนี่ยเจ๊ล่ะ
ใส่เสือตัวนี้ไปเด้ออายเด้อมืออื่น